สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แลนด์มาร์คของจังหวัดประจวบนะคะ เรียกว่าศาลหลักเมืองนะคะศาลหลักเมืองเป็นสถานที่ที่ใครนะคะที่ผ่านมาในจังหวัดประจวบต้องแวะมากราบไหว้บูชาค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมากราบไหว้แต่ไม่ได้นำดอกไม้มา ที่นี่นะคะเขาก็จะมีจุดบริการขายดอกไม้นะคะ เราต้องนำเงินไปบริจาคจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาคนละหนึ่งช่อเพื่อไปกราบไหว้ค่ะ ก็เราก็ซื้อดอกไม้ไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดไหว้บูชาสักการะนะคะ แต่เราจะพาทุกคนเข้าไปเลยค่ะ ศาลหลักเมืองประกอบไปด้วยจัตุรเทพทั้งหมด 4 มุม และมีการสร้างในรูปแบบของศิลปะลพบุรี มีการแกะสลักอย่างปราณีตและสวยงาม